สวัสดีครับเพลงนะครับสำหรับในคลิปนี้จะพามาดูสเปคของ ห้า มือถือที่น่าใช้กล้อง สาม ตัวในราคาไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบนี้จะมีรุ่นไหนแล้วก็จะมีสเปคอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปชมกันในคลิปเลยครับสำหรับก่อนรับชมคลิปฝากกด Subscribe กดไลค์และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกกันเลยนะครับ เป็นรุ่น realme C12 สำหรับรุ่น realme C12 นะครับ ก็เปิดตัวเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ตอนเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ จอให้มาเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว สำหรับจอให้เป็น Water Drop Display นะครับ หรือจอทรงรูปหยดน้ำ ความละเอียดของหน้าจอให้มาอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ค่าความละเอียดมีค่าเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบ พี พี ไอ รุ่น realme C12 นะครับ มาพร้อมกับขุมพลังชิปเซ็ตอย่าง MediaTek Helio จี สามสิบห้า Octa-Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลกราฟิกใช้เป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ และมาพร้อมกับทางด้านของระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับมาด้วย realme ยู ไอ แรมให้มาที่ สาม กิกะไบต์ และ ROM ให้มาที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ รุ่นนี้สามารถเพิ่มการ์ดได้สูงถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ กล้องหลังนะครับให้มาที่ สาม เลนส์ด้วยกัน เลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์ บี แอนด์ ดับเบิลยู ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และเลนส์มาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล มาดูที่บลูทูธกันบ้างนะครับ เลือกใช้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ และยังรองรับเทคโนโลยี เอ็น เอฟ ซี อีกด้วย สำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อใช้เป็น Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ รูหูฟังมีขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร แบตเตอรี่ให้มาอึดนะครับ หกพัน มิลลิแอมป์ สีมีให้เลือก สอง สี สีแดงและสีน้ำเงิน รุ่นนี้สนนราคาณปัจจุบันอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาถึงรุ่นที่สองกันต่อเลยนะครับ สำหรับมือถือกล้อง สาม ตัวในราคาไม่เกิน สี่พัน บาท สำหรับรุ่นที่สองนี้เป็นมือถือจากค่ายหัวเว่ย นั่นก็คือ Huawei วาย หก พี นั่นเอง เราไปดูสเปคของ Huawei วาย หก พี กันเลยนะครับ ว่ามีสเปคอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง สำหรับ Huawei วาย หก พี เปิดตัวเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบ จอให้มาเป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว ใช้จอเป็น Water Drop Display หรือจอทรงรูปหยดน้ำ ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ค่าความละเอียดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด พี พี ไอ สำหรับชิปเซ็ตและหน่วยประมวลผลของ Huawei วาย หก พี ก็เลือกใช้เป็นชิป MediaTek Helio เอ็ม ที หกเจ็ดหกสอง อาร์ Octa-Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ สำหรับ จี พี ยู เลือกใช้เป็น ไอ เอ็ม จี จี อี แปดสามสองศูนย์ และ Huawei วาย หก พี นะครับยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับมาด้วย อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชัน สิบจุดหนึ่ง แรมให้มาที่ สี่ กิกะไบต์ ค่อนข้างให้มาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็รอมให้มาอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับสำหรับความจุ และยังสามารถเพิ่มการ์ดได้สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ กล้องหลัง สาม เลนส์ เลนส์หลักให้ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์ ultrawide ห้า ล้านพิกเซล เลนส์ depth sensor ให้ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้องหน้าค่าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มาดูที่บลูทูธและพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับสำหรับบลูทูธเลือกใช้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ รูหูฟังมีขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร แบตเตอรี่นะครับให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็ถือว่าอึดนะครับทางด้านของสีมีให้เลือก สาม สี สีดำ สีเขียว แล้วก็สีม่วง ราคาณปัจจุบันอยู่ที่ สามพันหกร้อยสามสิบ บาท มาดูต่อกันในรุ่นที่ สาม นะครับ เป็นรุ่นมือถือจากฝั่งของ Motorola นะครับ สำหรับมือถือ Motorola ก็เรียกได้ว่ามีสเปคและรูปทรงที่สวยงามและน่าสนใจนะครับ สำหรับมือถือรุ่นนี้เป็นมือถือรุ่น Motorola Moto จี แปด Power Lite สำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับ เปิดตัวเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบ จอให้มาเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ใช้จอเป็น Water Drop Display หรือจอทรงรูปหยดน้ำเช่นกันนะครับ สำหรับในความละเอียดนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ค่าความละเอียดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า พี พี ไอ และ Motorola Moto จี แปด นะครับ เลือกใช้ขุมพลังเป็น MediaTek Helio พี สามสิบห้า Octa-Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ ในส่วนของระบบปฏิบัติการ Moto จี แปด นี้นะครับ มาพร้อมกับ Android เก้าจุดศูนย์ Pie แรมให้มาที่ สี่ กิกะไบต์ รอมความจุให้มาอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ สามารถเพิ่มการ์ดได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ กล้องหลัง สาม เลนส์นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ สำหรับกล้องหลัก เลนส์ macro ให้มาอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล เลนส์ depth sensor ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มาดูที่เรื่องของบลูทูธและพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ สำหรับบลูทูธใช้เป็นเวอร์ชัน สี่จุดสอง แอล อี ทางด้านพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ รูหูฟังมีขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร แบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ สีมีให้เลือกสีเขียวและสีน้ำเงิน ราคาช่วงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท มาที่รุ่นที่สี่นะครับ สำหรับรุ่นที่สี่เป็นค่าย Samsung นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆนะครับ เมื่อปลายเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา สำหรับทางด้านของ Samsung เป็นรุ่น Galaxy เอ ศูนย์ สอง เอส Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สอง เอส เปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบ ก็เพิ่งวางขายไปนะครับ สำหรับจอรุ่นนี้เป็นจอ พี แอล เอส ที เอฟ ที แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าสอง นิ้ว เป็นจอ Infinity V Display ความละเอียดจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย ยี่สิบคูณหนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ค่าความละเอียดนะครับ มีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบเก้า พี พี ไอ สำหรับ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สอง เอส นะครับ ก็เลือกใช้ขุมพลังอย่าง Snapdragon สี่ห้าศูนย์ Octa Core ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลกราฟิกของรุ่นนี้นะครับ เลือกใช้เป็น จี พี ยู Adreno ห้าศูนย์หก และ Samsung นะครับ ยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบ แรมให้มาที่ สี่ กิกะไบต์ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มการ์ดได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ด้วยกัน กล้องหลังให้มาที่ สาม เลนส์ เลนส์หลักความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์ Depth Sensor ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล และเลนส์มาโครความละเอียดให้มาอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล มาดูที่ทางด้านของ Bluetooth และพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ใช้เป็น Bluetooth เวอร์ชัน สี่จุดสอง พอร์ตการเชื่อมต่อเลือกใช้เป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ รูหูฟังมีขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร แบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และยังรองรับการชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์อีกด้วย สีมีให้เลือก สอง สี สีดำและสีน้ำเงินนะครับ ราคาเปิดตัว สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาถึงรุ่นที่ ห้า รุ่นสุดท้ายในคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะพามาดูมือถือทางฝั่งของ Oppo ฝั่งของ Oppo ได้แก่รุ่นมือถือ Oppo A สิบห้า นะครับสำหรับรุ่น Oppo A สิบห้า ก็เปิดตัวเมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ นะครับ จอให้มาเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าสอง นิ้ว ใช้จอเป็น Water Drop Display ความละเอียดของหน้าจอจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ค่าความละเอียดของหน้าจอนะครับ มีค่าเท่ากับ สองร้อยหกสิบเก้า พี พี ไอ สำหรับ Oppo A สิบห้า นะครับ ชิปมาพร้อมกับ MediaTek Helio พี สามสิบห้า Octa Core ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ใช้เป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ และทางด้านของระบบปฏิบัติการของ Oppo A สิบห้า นะครับ มาพร้อมกับ Android สิบจุดศูนย์ ครอบทับมาด้วย Color โอ เอส เจ็ดจุดสอง แรมให้มาที่ สาม กิกะไบต์ และ รอมความจุให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ เพิ่มการ์ดได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ กล้องหลังความละเอียดให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับสำหรับกล้องหลัก กล้องมาโครความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล และ Depth Sensor ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ไปดูที่ Bluetooth และทางด้านของทางพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ Bluetooth ให้มาที่เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ รูหูฟังมีขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร และแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาน้อยกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ อยู่ที่ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ สีมีให้เลือก สอง สี สีดำและสีขาว สำหรับราคาณปัจจุบันที่สำรวจมานะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสเปคคร่าวๆของ ห้า มือถือราคาไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับ ที่มีกล้อง สาม ตัวที่ได้สรุปนำมาให้ชมกันในคลิปนี้ หากในคลิปนี้อธิบายส่วนอื่นใดของแต่ละรุ่นผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อย และมือถือในแต่ละรุ่นนะครับก็มีสเปคแตกต่างกันออกไป หากใครสนใจก็ไปศึกษาเพิ่มเติมกันในเว็บหรือติดต่อที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับ หากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ